สวัสดีครับ ชายชาตรีครับ วันนั้นเขียนกระสือค้างอยู่ พอดีแบตหมดก็เลย ไม่ได้ถ่ายไว้แต่จะมาถ่ายเก็บเก็บอีกนิดหน่อย ให้มันจบ นะครับ ภาพที่เราเขียนนะมัน เรา แบบ จินตนาการขึ้นมานะครับ อย่าไปจริงจังมากครับ มันเป็น เรื่องที่แต่งขึ้นมาอะไรอะไรพวกนี้ ก็ ใส่ได้หมดครับ อย่างกระสือมันคงไม่มา ลากไส้อย่างนี้นะครับ จริงๆคงไม่ได้แบบนี้ไม่สวยแบบนี้ แต่เราทำเพื่อ ให้มันดูดีอะจริงๆแล้วมันก็เกินความจริงนะแต่เราก็ทำให้มันเกินเอาไว้เพราะคำว่าการ์ตูนมันก็คือการ์ตูน ครับ เหลือเชื่อฮะมันทำคือแบบ มันไม่มีหรอกฮะเรื่องจริงแบบเนี้ย แต่เราทำเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ย กระสืออะไรมา จริงๆแล้วมัน มันมาจาก จินตนาการนะครับจินตนาการของเรา นี่เดี๋ยวผมก็ต้องลงสีอีกครั้งนึง คือ ถ้าลงสีไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะหนักไปหน่อย ดูเข้มไปมันก็ไม่สวย แต่เราก็เขียนไป ให้มันดูดีๆหน่อย ให้มันละเอียดขึ้นอีกนิด ก็เดี๋ยวย่อลงไปก็ เหลือแค่นี้ครับ ประมาณนี้ แผ่นนี้ย่อนะครับได้แค่นี้ แต่ตัวนี้ก็เหลือนิดเดียว แต่ถ้าเราไปลงสีเข้มๆเนี่ยมันก็ มันก็มืดไปเลย สังเกตดูว่าผมจะจะเขียนไม่ไม่ ไม่มืดนะปก อันนี้เป็นปกนะครับ ภาพที่ผมเขียนออกไปเนี่ย ผมก็จะปล่อยโล่งๆก่อน เพื่อเอาสีช่วยทีหลัง แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบเขียนแบบสีเยอะนะ มันดูรกๆหน่อย ชอบปล่อยๆให้มันใสๆ ดูแลสบายตา และที่สำคัญคือ แฟนเราคนคนอ่านนะครับ เขาชอบสะอาดสะอาด ตัวหนังสือข้างในก็ต้องใหญ่ อย่าลืมนะครับ ถ้าเขียนการ์ตูนเนี่ย สิบหกหน้าเนี่ยตัวหนังสือต้องใหญ่ ประมาณ ครึ่งเซนนะครับ ครึ่งเซนก็ เป็นตัวเหลี่ยมก็ประมาณ กำลังดีครับครึ่งเซน ไซส์ เอ สี่ นะครับ เอ สี่ ก็ วัดจากนี้สอง สองเซนนะทางนี้สองเซน ตรงนี้สองเซน ตรงนี้สองเซนตีตีกรอบเลยนะตีกรอบ แล้วภายในเนี้ย ก็แบ่งเราจะเอากี่ช่องแบ่ง เสร็จแล้วเราก็ พอส่งพอส่ง ส่งถ่าย ส่งจะพิมพ์อ่ะ มันก็จะย่อลงมาจากจากอันเนี้ย จากที่เราตีไปมันย่อลงมาย่อลงมาเหลือแค่นี้ ประมาณเนี้ย เนี่ย ก็เป๊ะเลยเป๊ะเลย เอาง่ายๆเลย เอ สี่ นะครับ กระดาษ เอ สี่ กระดาษ ถ่ายเอกสารนะ ถ้าเป็นแบบ เจ็ดสิบกรัมก็ดีนะ ถ้าเป็นแบบแปดสิบแบบ หนาๆนิ่มๆเงี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มัน พอเราเขียนแล้วมันจะซึม คือเจ็ดสิบเนี่ยมันจะแข็ง มันจะแข็งแล้วแต่มันก็ ราคาถูกกว่า ราคาถูกกว่าด้วย คือการเขียนการ์ตูนไม่ไม่จำเป็นต้องกระดาษดีเท่าไหร่ เราเอาแข็งแล้วก็เลย แข็งแล้วเนื้อมันก็จะแข็ง แล้วมันก็จะไม่ซึม ผมแนะนำให้ใช้ เจ็ดสิบกรัมที่เขียนไว้ข้างกรอบข้างข้างห่อ แล้วก็ เลือกที่มัน ห่อแผ่นบรรจุไว้เยอะๆ พอเราลบเราอะไรเนี่ยมันจะไม่หลุด ถ้าอย่างเจ็ดสิบกรัมเนี่ยมันจะ มันจะกระด้าง แต่เรามาเขียนการ์ตูนมันดีอ่ะ ผมซื้อผมก็ซื้อเจ็ดสิบหมด ถูกด้วยดีด้วย อันนี้ก็จากจินตนาการนะครับอย่าคิดอะไรมาก เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนคิดว่า มันเขียนอะไร จริงๆแล้วมันจินตนาการของเรา กระสือทำไมมันหล่อนักอะไรกระหังครับกระหัง จริงๆแล้วมันไม่ได้หล่อนะกระหังเป็นคนแก่ เราเราก็ไม่อยากเอารูปคนแก่มาใส่ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นคนหนุ่ม ผู้หญิงก็ ต้องกระสือก็ต้องเป็นคนแก่น่าเกลียด หน้าตาน่าเกลียดแต่เราก็ไม่เอา เราเขียนภาพแบบนี้มันก็เขียนโชว์ครับมัน เอาความสวยไว้ก่อนความจริงอย่าไปคิดมัน ก็คำว่าการ์ตูนมันก็คือการ์ตูนนะครับ อย่างผมเห็นเด็กก็พูดกันบอก อย่างอย่างเด็กที่โม้เก่งนะ บอกมา นายพูดเหมือนการ์ตูนเลยพูดเป็นการ์ตูนไปได้อย่างเงี้ย คือการ์ตูนมันก็ ไม่ได้จริงจังอะไรครับ พูดเป็นหนังแขก เนี่ยเด็กก็จะพูดกันอย่างนั้น สมัยก่อนนะครับ หนังแขกก็ ก็โม้หนังแขกก็โม้ เพราะนั้นการ์ตูนเราจะโม้ไม่ได้ยังไง พูดเป็นการ์ตูนไปได้ เขียนเลยครับ อย่าไป รอช้ายิ่งนานยิ่ง ยิ่งนั่งคิดมากยิ่งเซ็ง ลงมือเลยครับ พู่กันไม่ได้ก็เอาปากกา จิ้มๆไปก่อน นี่ผมใช้พู่กันนะ เก็บเก็บดำๆหน่อย อย่าไปเอาไอ้ ไอ้ปากกาดำๆไอ้ที่มันมีสองหัวเขียน ไม่ดีครับ ถมดำ ถ้าเราเอาพู่กันเนี่ยเหมือนการฝึก การฝึกบังคับพู่กันไปด้วย เราพู่กันด้วยมาจับมาลบมาถมดำถมอะไรพวกนี้ การเขียนเรื่องก็ อย่าให้เฉยนะครับหมายถึงว่าการเขียนเรื่องการ์ตูนเนี่ย เริ่มต้นมาเราก็ มีเสียงเลย มีปังปังอะไรเงี้ย ตีกันต่อยกัน ให้มันตื่นเต้นเอาไว้ดึงดูด พออีกสี่หน้าพอเราเขียนในสี่หน้าแล้ว ตรงกลางเราก็ เบาหน่อย หมายถึงเบาแบบ เขียนสบายๆหน่อย แล้วเราก็มาเก็บมาเก็บข้างหลังอีก อีกแปดหน้าหรือเท่าไหร่เนี่ยมันสิบหกหน้านะครับ แล้วก็มาเก็บข้างหลัง เพราะคนดูเนี่ยเขาจะดูข้างหน้าก่อน ดูหน้าเสร็จ ก็เปิดข้างหลังก็กรีดกรีดดูข้างหลัง นั่นนะครับ เป็นคนวิธีที่แบบ ใช้กันอยู่ แต่ผมว่าใช้วิธีนี้คือ แรกๆก็เอาตื่นเต้นแล้วก่อนดึงดูดใจ ไม่ใช่เดินเรื่องเอออืดไม่ไม่ได้ครับ ไม่สนุก และที่สำคัญก็มีพระเอกนางเอก พระเอกหล่อนางเอกสวย นี่คือ การ์ตูนบ้านเรานะ ไปเอาจริงจัง อยู่ ขายลำบากครับเราจริงจังขายลำบาก มันอยู่ที่ใจด้วยใจใจสำคัญเลย ถ้าใจร้อนเนี่ย งานก็ออกมาเสียหมด นะครับ ยังไงก็ใจเย็นๆหน่อยผมก็ไม่ได้เขียนดีนะ เพียงแต่ว่า พอเขียนได้แล้วก็มา ทำเป็น YouTube ก็ เก็บไว้ให้ น้องๆลูกๆดู เผื่อผมตายเนี่ย เขาก็ยังดูได้หลานก็หลานก็ดูได้ โดยเฉพาะหลานที่ผมเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะก็จะชอบ ชอบมาก ขอให้ทำเป็นงานอดิเรกนะครับ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องครับเรื่อง เรื่อง ลองลงมาก็รูป คือมันมีสองอย่าง บางคนก็ดูรูป ไม่ดูเรื่อง หมายถึงคนรับนะฮะ บางคนก็ ดูเรื่องไม่ค่อยดูรูป แต่นั่นแหละ ถ้ารูปไม่สวยเนี่ยอยู่ได้ไม่นานครับ เอาเอาเอาสวยเลย เอาเรื่องดีเลย และความมั่นใจของเราก็ถึงถึงจะได้ถึงเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือว่าเราเขียนไปเราก็ คนอื่นก็มีนะครับ เขาเก่งก็มีเราก็ต้องเขียนให้ให้ดูดีหน่อย ผมแก่แล้วก็เลยแบบ ไม่อยากจะไปเขียนเป็นการ์ตูนละ เขียนหน้าปก มีคนซื้อก็ขาย ส่วนใหญ่ผมเขียนเอาไว้เนี่ยผมไม่ได้ลงสีเลย ผมลงสีมา เยอะมาก ก็เลยเบื่อ ผมทำการ์ตูนญี่ปุ่นด้วย เขียนปกญี่ปุ่น มาสายนี้มันมันรู้สึกมันทำงานยากครับ ถ้าไป YouTube มันก็ คนก็ติดตามน้อยเพราะว่ามัน คนก็ทำลำบาก แต่เราก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือ ทำให้ดู เพื่อเป็นอาชีพเสริมได้ สำหรับคนที่ มีครอบครัว ชอบอะไรเงี้ยก็ทำอาชีพเสริม ได้เดือนละสองสามพันสามสี่พันก็พอ เศรษฐกิจอย่างนี้ และที่สำคัญคือความภูมิใจนะครับภูมิใจว่าเราเขียนได้นะ เราอยู่ในโลกของ ของคนเขียนการ์ตูนนะรู้สึกว่ามันมันมัน มันทำให้ใจระเบิดบานได้ จะไปหดหู่ เขียนไม่ได้ ฝึกไม่ได้ ก็ต้อง ตัดใจฝึกไปเรื่อยๆ จับอย่างนี้อันนี้เป็นฐาน ก็แค่นี้ อันนี้ก็วางนี่ คือคือตรงนี้เป็นฐานหมด ที่เราจะ ทำให้พู่กันตรงนะฮะ ถ้า ถ้ามันฝืด เมื่อก่อนผมก็ใช้ผ้ารองนะ ผ้าบางๆ ผ้าเช็ดหน้า คือก่อนเราเขียนใหม่ๆเรา ตื่นเต้นนะ เหงื่อก็ออกมืออะไรเงี้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจว่าเอ้ยเขียนได้แล้วนี่ เหงื่อเจ้ากรรมมันก็จะดันไปออกที่มือเนี่ย เราก็ต้องเอากระดาษรอง ผ้ารองผ้ารองกระดาษรอง เล็กๆผืนเล็กๆ ถ้าจริงๆแล้วแป้งก็ได้แป้งฝุ่น โรยๆนี่มันจะลื่น จะลื่น พอเราจับแบบนี้เราต้องถูมือ ถ้าเราจับแบบไม่ถูด้วยมันก็ มันก็จะสั่นแบบนี้สั่น ถ้าเขียนด้วยชอล์ก หรือปากกาเราก็ไม่ต้องไปลองมัน แต่พู่กันเราก็มีเทคนิคของเรานะ พูดง่ายว่าเป็นเทคนิคของเรา เทคนิค เทคนิคใครเทคนิคมัน จริงๆแล้วกระสือมันคงไม่มีไส้มันลากออกมาอย่างนี้หรอก เราก็ทำให้มันดูน่ากลัวหน่อย น่ากลัวแล้วบวกสวยบวกให้สวย นี่น่ากลัว หล่อ บวกน่าเกลียดหน่อยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ ไปกันได้ นะ มันอยู่ที่เราออกแบบ คิดตอนไม่เครียดนะครับคิดได้ ตอนที่เราไม่เครียดเราโปร่งโปร่ง เราสมองโปร่งเราคิดได้แล้ว ถ้าไปคิดตอนเครียดมันก็ลำบาก คิดไม่ออก ผมนี่ก็ จริงๆผมแบบนี้มันคงไม่มีหรอก แต่ผมใส่ลงไปก็เพื่อ พูดง่ายว่าเรา เป็นเทคนิคของเราอะแบบ ที่คนดูผ่านๆเนี่ย เขาก็จะสนใจแล้ว อะไรวะยุ่งยุ่งอ๋อการ์ตูนนี่เอง คือเป็นเทคนิคที่เราจะ พูดง่ายว่าการทำให้คนสนใจอ่ะ อันนี้ก็ต้องอยู่ไกล ถ้ามาอยู่ไกลเดี๋ยวมันก็ยืนอยู่กับพื้นอันนี้เราทำแบบ เขาอยู่บนอากาศนะฮะ แต่ก็ยัง ยังไม่ดีเท่าไหร่ถ้าไปใส่ background เนี่ยมันก็เลยแบบ ดูยากไปหน่อย ถ้าปล่อยข่าวเนี่ยจะรู้แล้วเขาบินอยู่เขาบิน กลางก็ต้องบิน ขยับเส้นขยับ อย่าลืมนะครับถ้า ถ้าใช้พู่กันไม่ได้ก็ใช้ปากกานะครับไอ้เส้นขยับขยับเส้นเคลื่อนไหวเนี่ย ลงทุนก็ไม่กี่บาทครับกระดาษร้อยหนึ่ง พู่กัน สองสามด้าม ปากกา สองสามด้าม น่าจะสองร้อยก็เขียนได้แล้วครับไม้บรรทัด อันหนึ่ง สีขาวขวดเล็กขวด เอาไว้ไปลบ ก็สองร้อยฝ่าๆก็น่าจะได้แล้วไม่ต้องไปใช้ของดีครับ ของดีมั้ยถ้าเราเขียนไม่ ถ้าเราเขียนไม่ดีมันก็ไม่ดีนะครับ ใช้ของถูกๆกัน อีกหน่อยเราเก่งเราก็เปลี่ยนเป็นของดีถ้าเราอยากจะ ใช้ของดี คือของดีมาถ้าเราเขียนไม่ได้มันก็คือไม่ได้เพราะนั้นเอาของถูกๆมาดีกว่า อ๋อน้ำหมึกหมึกอีเดียวเองนะ เอา เป็นตั้นนะ ขวดละสิบกว่าบาทอันนี้ก็คงยี่สิบบาทละยี่สิบบาทเป็นตั้นหมึกขวด ให้สองร้อยห้าสิบ เครื่องมือ สำหรับ คนที่รักจริงนะครับ ผมก็แนะนำว่าเครื่องมือไม่กี่บาทนะ กันก็เขียนเสร็จก็ต้องล้างนะครับอย่าไปกดอย่าไปบี้กับที่ใส่นะครับ แขว่ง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 แล้วก็ทิชชู่เช็ดหน่อย ทิชชู่เช็ดก็ลูดลูดอย่างเงี้ย ให้เขาแหลมไว้ ให้เขาแหลมแล้วพอเรา เราวางเราก็ เอาปลายขึ้น แล้วพอรุ่งขึ้นเราจะมาเขียนแล้วก็จุ่มน้ำแฝงๆ อย่าไปบี้กับ อย่าไปบี้กับที่ใส่น้ำ เสียเลยแตก ไม่ต้องเสียดายแล้วมันมันไม่แพงเครื่องเขียนไม่แพง เพราะเดี๋ยวนี้มันมีแต่ของถูกๆเยอะ ตอนที่ผมเขียนมันแพง เราก็ไม่รู้เราก็ต้องเอาอย่างรุ่นพี่เขา แต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น ผมใช้พู่กันวินเซอร์ วินเซอร์เดี๋ยวนี้ก็เป็นร้อยแล้ว ก่อน ยี่สิบห้าบาท วินเซอร์นะครับ ของนอก ของเยอรมัน ดำดำดำเดี๋ยวนี้ก็ยังมีขายแต่ว่ามันไม่ดีละ คุณภาพไม่ดี ถ้าถ้าไปห้างก็นะฮะ เซ็นทรัล เซ็นทรัลจะขายนี่เยอะ ขายพู่กันซากุระ สีฟ้าฟ้า มันจะมีเบอร์เจ็ดเบอร์แปด เบอร์ห้าเบอร์สี่อะไรเงี้ยเบอร์สามแล้วก็ซื้อมา เจ็ดแปด เจ็ด ห้า คือ คือเราซื้อมาเปลี่ยน เบอร์เจ็ดเบอร์หกเบอร์ห้า ศูนย์นะศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะ ซากุระใช้ดีครับ แต่อย่าลืมล้างมันแล้วกัน ถ้ามันติดนานนะมันถ้าเราไปล้างเนี่ยเสีย แตกนะ ผมว่า ผมน่าจะเสร็จได้แล้วนะอันนี้ คุยกันเล่นๆนะครับวันนี้มันรู้สึกว่า ได้ ได้นอนเยอะหน่อยก็เลยคุยออกนะ ถ้านอนน้อยคุยไม่ออกครับ เพราะผมสุขภาพก็ไม่ค่อยดี แต่เลิกไม่ได้ เพราะมันอยู่ใน มันฝังอยู่แล้วฝังอยู่ใน ฝังในในตัวเราทั้งตัวเลย เขียนคอมใช้คอมก็ได้แต่มันมันรู้สึกมัน มันสวยแต่มันมันก็ไม่ได้ให้อะไรเรามากนะ เพราะว่าคอมมันช่วยเราเยอะ สู้เขียนมือไม่ได้ เพราะหลังเขาชอบนะเขียนมือ ครับงั้นก็ จบเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คราวหน้า ครับ สวัสดีครับ แค่ชาตรีนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามมากนะครับ เราเจอกันใหม่ เนี่ยผมยังมีงานอีกเยอะ ที่จะต้องเขียนเต็มไปหมด เยอะแยะไปหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาทำกันใหม่ นะครับ